กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะ พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับพ่อน้องภูมิ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วนะคะ
ตอนนี้เพิ่งออกจากเรื่องนกท่าครับกำลังสิเข้ามุกดาหาร
ค่ะ อีกประมาณกี่กิโลคะ
อีกประมาณสี่สิบห้ากิโลครับถึง
ค่ะ
ด่านไทยลาว
ถึงด่านไทยลาว
เนี่ยครับถึงสะพานมิตรภาพ
สิไปหับ ไปหับผู้ใดก่อน
ไปครับน้องเบาเป้เรื่องเบาเป้ครับ
เรื่องแสนแล้วกันนะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องงวดสิมาเด้อ ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่น้อง รอติดตามมันสิเป็นจั่งใดส่วนน้องก้อยกับ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะพี่น้องที่มอบให้ เอาพ้อกันที่ด่านมุกดาหารจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน นี่ค่ะ รถจอดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นึกถึงมื้อนั้นนะคะพี่น้อง วันที่ เดินมาแล้วก็ อันนั้นก็เป็นด่านค่ะพี่น้อง เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ซึ่งเพิ่นอาจจะยังมาบ่ทันฮอดดอกพี่น้อง คันเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็สิท่าอยู่ เพราะว่ามันมีรถตู้ตอนช่วงที่เพิ่นมานำค่ะ เป็นรถตู้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ ด่านมุกดาหารแล้วนะคะพี่น้อง อยู่ที่ด่านมุกดาหารแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น ถามเองตอบเองเลย เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ จะได้เจอเป้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ด่าน นี่นะคะ ปกติเพิ่นก็ คันเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็สิจอดท่าอยู่ แถวแถวแถวนี้ล่ะค่ะ แต่สงสัยเพิ่นยังบ่ทันมา เพราะว่า ข้ามไปตรงนี้ก็เป็น ด่าน อันนั้นค่ะพี่น้อง ด่านตรวจคนเข้าเมืองของเมืองไทย ฝั่งพู้นก็สิข้ามไปทางแม่น้ำโขง ทางบ้านเพิ่น แสดงว่าเพิ่นยัง มาบ่ทันฮอด นี่นะคะ ร้อนร้อนอ้าวอ้าวค่ะ ก็สิค่ะ จักสิย่างไปไสแหน่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ท่าเพิ่นอยู่ตรงนั้น ติดต่อเพิ่นก็บ่ทันได้ค่ะพี่น้อง ติดต่อเป้ไปแล้วสงสัยแบบเดินทางอยู่จั่งใดนี่ล่ะ ส่วนคุณตาก็ท่าอยู่ในรถค่ะ เราขึ้นรถแล้วนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้องผู้ที่ลุ้นอยู่ทางบ้านตื่นเต้นคือข้อยบ่ กราบสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ด่านตม.ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ของมุกดาหารค่ะพี่น้อง มาท่ารับคุณชายเพิ่น อันเมื่อกี้โทรหาน้องนุชกับบ่าวโรดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นออกสายแหน่ เพราะว่ารถเพิ่นน่ะมา รถมาหาเพิ่นประมาณห้าโมงแลงว่าซั้น เพราะว่าเพิ่นก็อาจจะโทรนัดรถช้าแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิบ่เกินประมาณห้าโมง อ่า ห้าโมง ประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งอะคิดว่าฮอดแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วก็สิท่าเพิ่นอยู่ในบริเวณหาง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าย้านเพิ่นแบบว่า หาบ่พ้อ พี่น้องก็ลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันว่า อ้าว จะเป็นแบบไหนเหรอ จะเป็นแบบไหนว่าซั้น ก็ลุ้นกันค่ะพี่น้องว่า เออ เพิ่นมารอบนี้สิเป็นจั่งใด พี่น้องก็คอยขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังแรงใจที่เชียร์อยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เพิ่นก็เดินทาง ที่แรกบอก บอกกับเป้เลยค่ะพี่น้องว่า เป้ อั่น เวลาพี่ก้อยจะทำอะไร พี่ก้อยจะต้องคิดล่วงหน้าก่อนอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สามสี่ วัน ไม่ใช่ว่าเราจะโทรแค่วันสองวัน บางทีเขาก็ไม่ว่างมารับเรา เพราะว่าบางเทื่อเขาอาจสิมีแผนงานของเขา อาจสิมีไอ้ไปรับบ่อนหั้นบ่อนนี้จั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่ฟัง อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ของเพิ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้า ถ้าเราจะไปไหนเราต้องบอกล่วงหน้า สมมุติว่าเราจะทำอะไร อย่างคือเราอยู่ต่างประเทศคือเขาแบบระบบต่างประเทศเนาะพี่น้อง เราสิเฮ็ดหยังเราต้องวางแผนล่วงหน้าไว้ว่า เออ เราจะทำอะไร เราต้องมีแผน เราต้องมี แพลน ว่าแบบนี้ แบบนี้ อ่า สิมาแบบว่าจับจูดคือปัจจุบันทางด่วนสิมาเฮ็ดมันเบิดสมัยเดะเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเพิ่นแทนที่เพิ่นสิได้มาไวเพิ่นก็สิได้มาช้าเพิ่นว่าอันเห็นอยู่ในคลิปค่ะพี่น้องอาบน้ำสองเทื่อแล้วรถก็มาบ่ทันฮอดอยู่เพิ่นว่า เพิ่นจ่ม เดี๋ยวเพิ่นก็มาพี่น้อง อ่ะพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปกันละกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ ด่านพรมแดน มุกดาหารนะคะ เมื่อกี้นี่เป้ก็ทักมาบอกแล้วค่ะพี่น้องว่ารถติดแล้วก็ ประมาณ ทุ่มสองทุ่มทุ่มหนึ่งอะค่ะ คือจะฮอดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะถึงนะคะพี่น้อง น้องก้อยก็เลยสิมาปิดคลิปก่อนค่ะรอชมคลิปของเพิ่นต่อไปเนาะค่ะส่วนน้องก้อยก็ถามเพิ่นบอกว่า มารอแล้วก็ต้องรอรอผมหน่อยนะคะเพิ่น <laughs> คาถาคือเก่านั่นล่ะ อันสุดก็มานึกถึงเพิ่นเพิ่นว่า เจ้าท่าข่อยซ้ำนั่นนึงเจ้าก็ท่าได้แต่ข่อยไปนอนท่าเจ้าอยู่เป็นเดือนเพิ่นว่าเด้พี่น้องอืมน้องก้อยท่าได้อยู่ ก็รอท่าเพิ่นค่ะพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด อัน ของเซอร์ไพรส์เพิ่นก็อยู่ในรถยังบ่ทันบอกพี่น้องน้องรอพี่น้องติดตามดูนะคะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮง อันคลิปที่พ้อกันกับบาวเป้สิเป็นแนวใดแน่แล้วก็ความตื่นเต้นความประทับใจของพี่ของน้องความฮักความแพงที่พี่น้องมีให้เป็นจั่งใดแน่รอติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อถ้าเพิ่นอยู่นี่ก่อนสวัสดีค่ะ